Familiar, bring me back to where we started out. Get me.
เดี๋ยว นี่มันห้องตัวเองนี่หว่า โอ้โห โน้ต สวัสดีจ้ะ นักเรียนทุกคน ฉันมั่นใจว่าทุกๆคนทำการสอบได้ดีแน่นอน โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษของครูเอง แสดงให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของนักเรียนห้อง 1E ซะ อาจารย์ทรง อาจารย์ทรงน่ารักมากเลย อ่าฮะ ถ้าพูดถึงตัวจริงอะนะ ฉันเจอไอเทมเหรียญ ไม่มีของที่ใช้งานได้ ขวดน้ำ อาจารย์เอ๋ ไม่มี มีอะไรหน้าห้องไหม ไม่มีใครที่เป็นคนขี้แพ้ มีแต่คนที่เริ่มช้าเท่านั้น ทุกคนไม่เหมือนกัน ขอแค่ความพยายามตั้งใจเข้าไว้นะ จำไว้ซะ สตรอง อาจารย์ประจำชั้นห้องพวกเธอ ไม่มีใครอยากอยู่ห้อง 1F หรอก ฉันไม่รู้ว่าใครที่หนักกว่ากันระหว่างนักเรียนกับอาจารย์ เดี๋ยวไปดูตรงนั้น ฉันเปิดไม่ออก บางอย่างขวางทางอยู่ โอ้ อาจารย์ บันทึก ปึ๊บ จบก่อน เหรียญ เจอไอเทม ขวดน้ำ อ่ะ อ๋อ ว้าว มีของใช้งานได้ จ๊ะเอ๋ อาจารย์ไปแล้ว ล็อกแน่นมาก พวกเราต้องการใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากกว่านี้ อย่างน้อยขอเรียนวิชาที่ไม่มีวิชาหลัก อย่างเช่นพวกวิชาพละศึกษา ศิลปะ ดนตรี มากกว่านี้หน่อยได้ไหม เครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ย ใครเป็นคนวางตารางเรียนให้กันนะ พวกรุ่นพี่เป็นคนเขียนข้อความนี้แล้วเหมือนว่าจะมีใครบางคนเขียนตอบกลับ วิชาวิทยาศาสตร์ก็คิดสร้างสรรค์ได้นะ ทำไมไม่ลองสร้างหุ่นยนต์หรือทำงานวิจัยดีสักงานดูบ้างล่ะ เธออาจจะกอบกู้โลกใบนี้ไว้เลยก็ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องแย่สักหน่อย เขาหมายความว่าไงเนี่ย เขาไม่สนับสนุนวิชาเสริมสร้างบ้างเลยเหรอ มีใครบางคนตอบกลับเขาด้วยเช่นกัน ทำไมนายไม่หุบปากเน่าๆของนาย แล้วเอากีตาร์มาคืนฉันสักทีฮะ มันไม่ใช่ของนายนะ และไม่ใช่ของโรงเรียนด้วย รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ ฉันจะฟ้องพ่อแม่กับอาจารย์ โอ้เขาโกรธแล้วล่ะ โอ้โห ฉันมักจะอยู่หลังเลิกเรียนเพื่อเรียนเสริมนิดหน่อย เทคนิคที่ทำให้คะแนนฉันดีขึ้นได้ ฉันรู้สึกได้ว่าถ้าฉันอยู่ที่โรงเรียนนานกว่าคนอื่นแล้วก็คะแนนฉันมักจะดีกว่าคนอื่นเช่นกัน ที่นี่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนที่บ้าน มันเหมือนกับพลังที่ทำให้ฉันมีสมาธิมากๆ โดยเฉพาะในตอนกลางคืน ฉันกำลังทดสอบทฤษฎีนี้ดูโดยการกางเต็นท์นอนที่นี่ซะเลย ฉันวางแผนไว้เรียบร้อย เตรียมอาหารและน้ำพร้อม รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของโรงเรียนเลยล่ะ สุดท้ายฉันก็สอบได้ที่หนึ่งของฉัน คนทั้งโรงเรียนกลับคุยกับฉัน เดี๋ยวกลับมาอ่านแล้วกัน โอ้ ล็อกทุกห้องเลย เอ๊ะ แต่เดี๋ยว ตรงตะกี้น่าจะมีของหรือเปล่า ไม่มี มันล็อกแน่นมาก มันล็อกแน่นมาก โอเค นึกว่าจะล็อกทุกห้อง ได้ ฉันเจอไอเทม กระเป๋าของฉันเต็มแล้ว ฉันเจอเหรียญ ไม่มีของใช้งานได้ เอ๊ะ มันล็อกแน่นมาก ห้องเรียนของหมาป้าเขาก็เก่งคณิตศาสตร์นะ แต่ว่าทำไมเขาถึงได้รับสิทธิ์ในการเป็นอาจารย์แนะแนวด้วยล่ะ เขาสมควรเข้ารับการแนะแนวมากกว่าคนอื่นอีกนะ ฉันว่า ตอนนี้ฉันแอบเข้าไปในห้องเรียนเพื่อมาหยิบของของฉัน ฉันบังเอิญได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรบางอย่างที่ดังมาจาก ข้างนอก ฉันคิดว่าฉันโดนพบตัวเข้าแล้วซะแล้ว แต่ก็ไม่มีใคร ฉันได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนและกรีดร้อง ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นฉันสาบานได้ว่าฉันได้ยินเสียงรถพยาบาลด้วย แต่พอ ชะโงกหน้าไปดูแล้วไม่มีอะไรที่ว่านั้นเลย ฉันก็เลยเดินออกมาข้างนอกและดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าจู่ๆฉันก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมา แม้แต่เปิดประตูยังแทบจะไม่ได้เลย ฉันก้มลงมือของฉันเต็มไปด้วยเลือด ทุกอย่างมืดไปหมดเลย รถพยาบาลขับมาหาฉันงั้นเหรอ ฉันขยับไม่ได้แล้ว แทหุ่นเหรอ มันล็อกแน่นมาก ใช่ปะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อ อ๋อไม่ใช่ชื่อนี่หว่า น่าจะเป็นแทหุ่น ลิ้นชักนี่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาด ไม่มีอะไรใช้การได้ที่นี่ How to ลิ้นชัก เอ๊ะ ประตูนี้ล็อกอยู่ โอ้ Jesus Christ No อาจารย์โผล่มาเซอร์ไพรส์เฉยเลย โอเค ไปละ โอ้ เครื่องดื่มชูกำลัง ถึงจะเป็นตอนกลางคืนก็เถอะ อย่างน้อยก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างสิ ทำไมมันถึงมืดขนาดนี้เนี่ย มันล็อกแน่นมาก เกือบแล้ว จ๊ะเอ๋ นี่ใครอยู่ ไปดีกว่า ไหนดูสิแผนที่นี้บอกว่าฉันอยู่ตรง ไหนแล้ว ไหนดูสิแผนที่นี้บอกว่า ถ้าฉันตรงไปแล้วก็จะไปถึงโรงอาหารสุดทางเดินก็จะไปถึงตึกหลัก บันทึก เหรียญ ฉันเปิดไม่ออก บอก อย่างขวาง ฉันเปิดไม่ออกบางอย่างขวางทางอยู่ เอ๊ะ ฉันเปิดไม่ออกบางอย่างขวางทางอยู่ โรงอาหาร ฮะ เซฟก่อนเลย ฉันพบเหรียญ เหรียญอีกแล้ว พบบันทึก อุ้ย ตกใจ เยซอนเหรอเอ๊ะนั่นเธอนี่นาจำฉันได้หรือเปล่า นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยน่าตกใจ เกือบไปแล้วไหมล่ะ อาจารย์ทรงเพิ่งจะโจมตีฉันด้วยใบมีดคัตเตอร์ ฉันเกือบจะถูกฆ่าตายแล้ว พวกเราต้องออกจากที่นี่นะ ว่าแต่เธอ ทำอะไรที่นี่เหรอ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ตกใจไปก็ทำให้นายถูกฆ่าได้ง่ายขึ้นนะ เว้นซะว่า นายต้องการที่จะถูกฆ่าจริงๆนะ ฉันจะไปใจเย็นลงได้ยังไงล่ะ ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นและหุบปากซะฉันเริ่มเชื่อว่านายอยากจะให้นักฆ่าเจอพวกเราละ นักฆ่าเหรอ โอเคบางทีฉันอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อย แบบว่าอาจารย์ทรงดูแปลกๆไปแต่ทุกคนก็มักจะเป็นแบบนี้ในช่วงสอบปลายภาคนะ สิ่งที่อันตรายมีอยู่จริง ฉันจะไม่เสียเวลากับนายอีกเอาเป็นว่าอาจารย์ทรงที่นายว่า อาจจะเป็นต้นเหตุของ การนองเลือดทั้งหมดทั่วทั้งโรงเรียนก็เป็นได้ นายมีเหตุผลที่อยู่ที่นี่ และ ออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอก อะไรนะ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในสถานที่มืดมิดแห่งนี้ เชื่อมโยงกับโลกแห่งการตื่นของนาย บางสิ่งนำพานายมาที่นี่ ถ้านายต้องการจะออกไปแล้วก็นายต้องไขปริศนาให้ได้ว่าทำไม ลองค้นหากุญแจที่ไว้สำหรับเข้าและออกสถานที่แห่งนี้ดูสิ สถานที่มืดมิดเหรอ กุญแจเหรอ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอพูดอะไรออกมาบ้าง เธอทำฉันมึนเลยนะเนี่ย นายบอกว่านักฆ่าหน้าตาเหมือนกับอาจารย์ของนายใช่ไหม ทำไมถึงเป็นเธอล่ะ นายต้องไปไขปริศนานี้ให้ได้ ก่อนที่จะถูกฆ่าตายซะ หน้าตาเหมือนเธองั้นเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ ฉันต้องไปพบอาจารย์ทรงหลังเลิกเรียน และฉันเผลอหลับไประหว่างสอบ แต่อาจารย์ก็ไล่ตามฉันตั้งแต่ฉันตื่นขึ้นมานะ เจ้าตัวนั้นไม่ใช่อาจารย์ทรง บางทีอาจารย์ของนายอาจจะเชื่อมโยงบางอย่างกับความจริงของปริศนานี้ก็ได้ ทำไมไม่ลองไปตรวจสอบดูที่โต๊ะทำงานของเธอล่ะ โต๊ะของเธออยู่ที่ห้องพักครูที่ตึกหลัก ซึ่งประตูทางเข้าล็อกอยู่และฉันต้องหาอะไรกันแน่เหรอ รู้แล้วล่ะน่า ฉันพบกระดาษโน้ตที่บอกว่านักเรียนห้อง 1A ขโมยกุญแจประตูทางเข้าไปไว้ที่ห้องเรียนของเขา แถมกระดาษโน้ตแผ่นนี้ยังมีรหัสที่ใช้ในการเปิดประตูห้องของเขาเขียนอยู่ด้วยนะ แล้วเธอล่ะ โรงอาหารไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่จะมาเดินเล่นสบายๆนะ เดี๋ยวสิ เธอรู้จักเส้นทางที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันมีเหตุผลของฉันแหละนะ ฉันมีเหตุผลของฉันแหละนะ เข้าไปในห้องเรียน 1A และหากุญแจดอกนั้นให้เจอนะ แล้วเจอกัน ยองโฮ โอเค หวังว่าจะไม่มีใครตายกันไปก่อนนะ ไม่มีเลยเลย มันล็อกแน่นมาก ไปที่ห้องหนึ่ง ไปที่ห้อง 1A ฉันต้องไปที่ห้อง 1A ตามหากุญแจเพื่อปลดล็อกประตูจากโรงอาหารเข้าสู่ตึกหลัก จะต้องมีทางออกที่ไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอน กาแฟ โอเค เซฟก่อน อุ้ย โอเค กลับเข้าสู่ฝันร้ายอีกครั้ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจสันจะให้ฉันกลับไปที่ห้อง 1A ทำให้ฉันต้องเชื่อเรื่องที่เธอพูดด้วยเนี่ย รีบเลยดีกว่า เพราะเราสำรวจไปหมดแล้ว 1A สู่ทางเดิน โอเค สำรวจก่อน ขวดน้ำ เหรียญ บันทึก ฉันเจอไอเทมกุญแจลึกลับ ตึกหลัก ลึกลับอะไรอะ นี่คือกุญแจเข้าตึกหลัก ฉันจะได้เข้าไปในห้องพักครู ว่าแต่ มันจะช่วยให้ฉันออกจากที่นี่ได้จริงๆเหรอ มันล็อกแน่นมาก เซฟ อุ๊ย โอ้เพื่อน เอ้ เตโฮ เฮ้ยเพื่อน นายอยู่ที่นี่เหรอ โอ้พระเจ้าช่วย นายไม่เป็นไรใช่ไหม พวกเราต้องออกจากที่นี่นะ ที่นี่มันบ้าไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ใจเย็นไว้เพื่อน นายน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ โอเค ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่สติแตกที่นี่เนี่ย อาจารย์ทรงถือมีดคัตเตอร์เปื้อนเลือด ไล่ตามฉันอยู่ มีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดเลยนะเว้ย โว้วโว้ นายเพี้ยนไปแล้วหรือไงเนี่ย อย่าหลอกฉันเลยนะ นายเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์นะ ทำไมอาจารย์ถึงต้องพยายามฆ่านายด้วยล่ะ ไม่เห็นจะมีเหตุผลเลย ฉันรู้แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้ว่ามันฟังดูไม่มีเหตุผล แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้านายเห็นอาจารย์หรือใครบางคนที่หน้าตาเหมือนอาจารย์ ให้วิ่ง วิ่งเลย ว่าแต่ทำไมนายมาอยู่ที่นี่กันแน่เนี่ย ฟังนะ ถ้าที่นายพูดเป็นความจริง งั้นไปหาเจ้าหน้าที่รปภ.กันเลยดีกว่า พวกเรามีกุญแจประตู ทุกห้องในโรงเรียน โดยเฉพาะประตูทางเข้า ถ้าพวกเราวิ่งแก้ผ้าต่อหน้ากล้องวงจรปิดพวกนี้แล้วก็ ฉันพนันได้ว่าพวกเขาจะรีบบึ่ง กันเข้ามาแน่นอน เอาเถอะ ขอยืมโทรศัพท์ของนายหน่อยสิ ฉันจะโทรหาตำรวจ ให้ตายสิ ขอบคุณที่เตือนฉันนะ เพื่อน ฉันนี่ชอบลืมมือถือไว้ที่ห้องตลอดเลย รอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันกลับมา เฮ้ย เอาจริงดิ พวกเราควรอยู่ด้วยกันนะ และไอ้คำพูดแบบคนเหล็กนั่นน่ะ เฮ้ยชะมัดญาติเลย รู้ไหม บ้าจริง เข้าไปซะแล้ว เขาจะให้ฉันนั่งรอเขาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ให้ตายเถอะ ไปดูหน่อยดีกว่า ไหนดูดิ มาห้องจริงหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย แต่ว่าน่าจะเป็นห้องอื่น รีบไปดีกว่า เดี๋ยวอาจารย์เจอ ไปดีกว่า ฉันพบกุญแจแล้ว เจอเซโฮด้วย ฉันพยายามที่จะพาเขามาด้วยกันกับฉัน แต่เขาหายตัวไปแล้ว เซโฮ เซโฮ เซโฮไหนเหรอ เซโฮเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันเอง อ้วนๆ ใส่แว่นดูเป็นเด็กเรียน เอาละ เพื่อนของนายก็มาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ น่าสนใจ ทำไมกลายเป็นเสียงผู้ชายวะ นายมาจากห้อง 1E ใช่ไหม ใช่ ห้องเรียนของพวกเราเองแหละเป็นสถานที่ที่ความฝันทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นมา เยี่ยม นายยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่สินะ ทำไมไม่ลองเปิดประตูและดูด้วยตาตัวเองล่ะ เธอ ยุ่งอยู่เหรอ ไปด้วยกันเถอะนะ กล้าๆหน่อยสิ ยองโฮ ฉันมีปัญหาใหญ่กว่านี้ต้องจัดการนะ ไม่เอาน่า ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย เรามาเริ่มอ่านบันทึกกันดีกว่า มีบันทึกอะไรบ้างเอ่ย อ่ะฮะ โรงเรียนยามค่ำคืน ฉันได้พบเจอกับประสบการณ์ที่แปลกประหลาดมาก ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่โรงเรียนจนดึกดื่น เพราะมีการบ้านที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ฉันอ่อนล้ามากจนเผลอหลับไป และเมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็พบว่าบางอย่างมันผิดปกติอย่างรุนแรง บันทึกโดย กิวเซโฮ เด็กสาวปริศนา ฉันวิ่งไปพบเข้ากับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่ง ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน แต่เธอก็ต้องเป็นสาวที่ร้อนแรงที่สุดในเซฮวาแน่นอน แถมยังไม่ใช่คนเย่อหยิ่งเหมือนสาวสวยคนอื่นๆด้วย ตอนนี้พวกเราสบสายตากันและฉันรู้สึกได้เลยว่ามันคือรักแรกพบของฉัน บันทึกโดยกิวเซโฮ ความปลอดภัยที่น่าอึดอัด เธอจับมือฉันและพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เคยเจอ กัน ฉันไม่เคยเจอ ความปลอดภัยที่น่าอึดอัด เธอจับมือฉันและพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เคยพบเจอกับประสบการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต เธอนำพาฉันออกจากห้องเรียน และตรงเข้าไปที่โถงทางเดินที่มืดมิด ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างคงจะไม่เป็นไร เพราะเธออยู่ข้างฉันนี่นา บันทึกโดยกิลเซโฮ โรงเรียนแห่งความบ้าคลั่ง โรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันรู้จัก ดูไม่เหมือนจริงเลย นี่ไม่ใช่เซฮวาที่ฉันรู้จัก ทางเดินดูมืดมิดและน่าขนลุก บรรยากาศที่มืดมนปกคลุมไปทั่วโรงเรียน ฉันรู้สึกว่าถ้าพวกเราต้องติดอยู่ด้วยกันที่นี่ พวกเราคงไม่เป็นไร ฉันคงจะสับสนอยู่นิดหน่อย แต่ฉันเชื่อใจเธอ คิวเซโฮ โรงอาหาร ยินดีต้อนรับสู่โรงอาหารโรงเรียนเซฮวา พวกเราจะลดราคาเครื่องดื่มและขนมให้ครึ่งราคา สำหรับนักเรียนเซฮวาทุกคนที่ต้องเรียนอยู่อย่างหนัก กำไรทั้งหมดจะนำไปพัฒนาบริการของโรงอาหารนี้ต่อไป เวลาเปิด 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา บันทึกโดยพนักงานโรงอาหาร ห้องเรียนที่แบ่งฐานันดร โรงเรียนมัธยมม.ปลายเซฮวาไม่เหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไป เพราะมีการแบ่งห้องเรียนกันตามเกรด ผู้ดูแลคาดหวังว่ามันจะทำให้เกิดความกระตือรือร้นให้การเรียนมากขึ้น และพยายามผลักดันตัวเองให้ได้เกรดดีขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจเลยทีเดียว แต่ยังไงก็ตาม มีผู้ปกครองและนักเรียนบางส่วนร้องเรียนเรื่องนี้มาเช่นกัน บันทึกโดยผู้อำนวยการจิน อาจารย์ใหญ่มา หลายๆคนไม่รู้จักชื่อจริงของเขา อาจารย์ใหญ่ที่รู้จักกันในนามของหมาบ้า เพราะความบ้าของเขา เมื่อเขาเห็นร่องรอยการสูบบุหรี่ ดื่มสิ่งมึนเมา หรือการแกล้งกัน เขาจะเริ่มออกอาละวาด บางทีความกลัวก็เป็นเรื่องดีนะ แต่เขาเป็นแค่นั้นจริงๆ เขาเป็นพวกหัวโบราณ ไม่เปิดรับความคิดใดๆของนักเรียน เขาคงคิดว่าทำตัวน่าเกรงขาม แต่จริงๆแล้วเขาก็แค่ทำตัวเหมือนนายจ่าที่ควบคุมพวกทหารเกณฑ์เท่านั้น สรุปคือเขาเพี้ยนอาจนะ ไม่ทราบชื่อผู้บันทึก ห้องพยาบาล พยาบาลประจำห้องพยาบาลที่ชื่อว่านา ทั้งสาวทั้งเซ็กซี่ ฉันได้ยินมาว่าเธออายุประมาณ 25 เท่านั้น และเป็นงานที่ทำที่โรงเรียนครั้งแรกของเธอด้วย บอกเลยว่าตั้งแต่เธอมาทำงานที่นี่ ยอดนักเรียนที่ป่วยพุ่งพรวดเลยทีเดียว บ้าจริงๆ จะรู้สึกหน้ามืดตามัว คล้ายกับจะเป็นลมยังไงไม่รู้ ไม่ทราบชื่อผู้บันทึก ยองกิว มินา เฮ้ มินา จำเขาได้เปล่า เขายองกิวเองนะ เป็นดาวเด่นผู้โด่งดังประจำห้อง 1B เลยล่ะ เธอคงจะรู้ตัวบ้างแหละ ไม่เปล่า ห้องพวกเราอยู่ติดกันเลยนี่นา เรื่องนั้นช่างเถอะ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนที่มุ้งมิ้งมากเลย ตั้งแต่สมัยมัธยมต้นแล้ว ถ้าเธอสนใจอยากจะไปเที่ยวด้วยกันก็บอกได้นะ ฉันเป็นคนดีนะ อย่าไปเชื่อพวกข่าวลือที่คนนินทากัน โดยเฉพาะเพื่อนซี้ที่ชื่อว่าดาหุนบอกล่ะ บันทึกโดยยองกิว มินอาตอบกลับ นายคือไอคนปัญญาอ่อนที่มารบกวนเพื่อนของฉันเหรอ ดาหุนบอกฉันทุกอย่างแล้ว อะไรทำให้นายคิดว่าฉันจะไปเดทกับไอคนโง่ไร้สติอย่างนายกัน ไม่มีวัน บันทึกโดย ปาร์คมินอา ความรักที่บิดเบี้ยว ฉันเป็นเหมือนผู้ชายคนอื่นๆในโรงเรียนเซฮวานะ หลงรักมินอาข้างเดียว เธอนิสัยดีกับฉันมากเลย ฉันไม่ใช่คนหล่อ หรือฉลาด หรือตลกอะไร และเธอจะมาสนใจไอ้อ้วนแว่นนี่ทำไม ในเมื่อผู้ชายทุกคนก็ชอบเธอกันทั้งนั้น ฉันรู้ว่าเจ้ายองกิวนั่นตามรังควานเธอ และฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้ ฉันไม่ต้องกลัวเขาแล้ว เพราะตอนนี้ฉันได้รับพลังใหม่ ฉันจะทำให้เขาหยุดแกล้งเธอ ถ้าฉันทำได้แล้ว เธออาจจะชอบฉันก็ได้ บันทึกโดยกิวเซโฮ หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวดูรอบๆนิดหนึ่ง บันทึกอีกแล้ว เวทมนต์ ฉันแทบไม่เชื่อสายตาในสิ่งที่ฉันเห็น เธอโทรจิตได้เหมือนกับจอมเวทที่หลุดมาจากในเกม ทั้งหนังสือ ดินสอ ยางลบ พวกมันลอยไปมาเป็นวงกลมเหนือหัวของเธอ ถ้าที่ผ่านมาฉันยังไม่สนใจเธอแล้วก็ ตอนนี้ฉันสนใจเธอเต็มที่แล้วล่ะ บันทึกโดยกิวเซโฮ บันทึกอีกแล้ว ออกจากฝัน เธอยื่นมือมาหาฉัน เหมือนเธอต้องการที่จะให้ฉันเอาอะไรบางอย่างไปให้เธอ แล้วจู่ๆฉันก็เหมือนถูกดึงตัวกลับมา และตื่นขึ้นมา ฉันนอนหลับที่โรงเรียนถึงเช้าเลย มันเป็นฝันที่แปลกมาก แต่ฉันอยากจะสัมผัสประสบการณ์นี้อีกครั้ง เพื่อที่จะเจอเธออีกครั้งหนึ่ง บันทึกโดยกิวเซโฮ เซฟ EP แรกเอาไว้แค่นี้แล้วกัน ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบด้วยนะ สำหรับซีรีส์นี้จะเป็นไงต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ไปละ บาย